โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Destroyer นะครับสำหรับคนที่ขอเข้ามานะครับ เจ้าปืนอาวุธฮีโร่นะครับ นี่เลย Destroyer นะครับ ก็มีเล่นไปละ <laughs> ช้าไปแล้วเพื่อน โอ้โห กว่าจะตอบ สำหรับ Destroyer นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มีอยู่2สายที่เล่นกันนะครับ ก็คือโจมตีธาตุกับทะลุนะครับ ก็สำหรับใครที่พลังเยอะนะ ค่า status อะไรเยอะๆอยู่แล้วก็ใส่โจมตีธาตุไปเลยนะครับ อาจจะแรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันเนาะ จะมีโจมตีธาตุกับทะลุนะครับ ก็สำหรับรูนสีฟ้าผมจะใส่เป็นอัตราบล็อกนะครับ ประมาณนี้ ก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะ เดี๋ยวขอรับของแป๊บนึงนะครับ รูนแรกเป็นรูนโจมตีธาตุนะครับ status โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เลือดอยู่ 89,000 นะครับ พลังโจมตี 1,100 นะครับ อัตรา critical 86% นะครับ อัตราบล็อก 143% นะครับ ก็ ถามว่าเยอะไหมก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ค่อนข้างต่ำเลยนะ โจมตีธาตุ โจมตีธาตุ พลังโจมตีธาตุลมนะครับ 7,723 นะ น่าจะไปบวกกับธาตุสัตว์เลี้ยงนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับ ถามว่าอาวุธชิ้นนี้ยังเล่นได้ไหมก็ ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะ ไปไม่รอดนะ ยิ่งฝั่งตรงข้ามอยู่อะไรนะ พื้นที่ที่แบบ โดนสะกิดทีเดียวแล้วร่วงอย่างเงี้ย อันติเราจะพาวไม่ได้นะครับ ข้อเสียมันค่อนข้างเยอะนะ ต่างจากปืนปากกานะครับ ซึ่งลบข้อเสียตอนอันติไปนะครับ ก็คือถึงแม้ฝั่งตรงข้ามจะมีจุดยืนอยู่นิดเดียวนะครับ ขอแค่เรายิงโดนนะครับ จุดยืนจะไม่หายไปนะครับ ก็เรามาลองดูกันว่าอัตราบล็อก 140% นะครับ จะกันได้สักกี่เม็ดนะครับ แล้วก็ของเฟส2นะครับ ผมเริ่มได้มาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เจอละเจอละ แรม พลังน่าจะเยอะนะเนี่ย โอ้โห ชุดเต็มแบบนี้ 700,000 นะครับ พลังห่างกันเกือบ 200,000 นะ บอกเลยว่า <laughs> สู้ไม่ได้นะ แต่จะพยายามอัด damage ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยิงเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ เปิดมาก็ล็อกขานะครับ มึนงงไว้ก่อนเลย ยิงธรรมดานะครับ 1,900 ติดเกาะ ลดพาวเลยนะครับ โคตรแรง ลดมาลดกลับนะฮะ 2,000 ติดเกาะนะครับ คือโกงมากนะ กีรอปอ่ะ ก็ถ้าเขายิงอัดมาเราก็น่าจะล่วงแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะ 700,000 นะ คือยอมๆเข้าไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้คือเหมือนผมเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะครับ สู้ใครแทบไม่ได้เลยนะครับ ก็เก็บเพชรเก็บอะไรไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอตัวดีๆมาแล้วค่อยหาทีเดียวก็ได้เนาะ ไม่ต้องรีบอะไรขนาดนั้นนะครับ 44 45 เดี๋ยวอันติให้ดูนะครับ อันติเขาจะเป็นโจมตี 5 ฮิตนะครับ แต่ละฮิตก็ขุดไปด้วยนะ นี่แหละครับ 700,000 ก็ยิงเข้าเกือบๆครึ่งหลอดนะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ก็โดยรวมแล้วก็สู้ไม่ได้นั่นแหละ <laughs> มาลองอาวุธให้ดูนะครับ เจอ 700,000 นะ อันนี้คือโจมตีธาตุนะครับ เนี่ยตาบล็อกนะ คือก็ใช้ได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ มันจะลด damage ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝั่งตรงข้ามจะไม่ค่อยเล่นสายคีเท่าไหร่นะครับ อย่างคีรอฟเนี่ย ถ้าติดคีก็ลด damage ไปอีกนะครับ ศิลาก็โดนลด damage คีไปอีก เนี่ยเม็ดเดียวร่วง เห็นไหม แล้วมันไม่ขุดด้วยนะครับ สังเกตได้ว่าอันตีเรานะครับ มันขุดเป็นหลุมนะ ซึ่งมันไม่โดนเต็มทุกเม็ดอ่ะ ประมาณนั้น ดูแรงเขาก็รู้แล้วนะครับ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นทะลุนะครับ แล้วก็อัตราบล็อก บล็อกน่าจะไม่ถึง 140 นะครับ อัตราบล็อก 144 เอ้ย ทำไมอัตราบล็อก อ๋อ เป็นรูน เมื่อติดบล็อกลด damage นะครับ ไหนเจอเป็ด หมื่นกว่า แรงจัดเลย 9,000 เนี่ย แบบพื้นที่อย่างเงี้ย ถ้าเราพาวอ่ะ ให้มากสุดเลยนะ 3 เม็ดอ่ะ เพราะว่าเริ่มต้นมาก็ยิงกันแบบนี้แล้วนะ 9,000 แต่สังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยติดบล็อกนะ เพราะว่าเราใส่ทะลุมานะครับ มันจะโดนเนื้อๆไปเลยนะครับ เสียหายขี้มันลด damage นะ เล่นสายขี้คงไม่ work นะ เดี๋ยวเล่นขี้ให้ดูแล้วกัน สักตานะ 40 60 ก็ใส่อันนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวดูนะ 3 เม็ดแค่นั้นแหละ เม็ด 4 เม็ด 5 ก็คือ เห็นไหม 2 เม็ด มันเล่นยากนะ คือแค่พื้นที่ไม่อำนวย อาวุธเราก็ค่อนข้างเสียเปรียบแล้วนะครับ อาวุธอื่นนะครับ แนะนำอาวุธอื่นครับ แล้วก็โดนสวนมาแตกจบ <laughs> เดี๋ยว รอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเล่นสายคีให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม อัตราบล็อกค่อนข้างอึดนะ แนะนำนะ รูนบล็อก สังเกตดูว่าเขาไม่ค่อยเล่น critical กันเท่าไหร่นะ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนรูนไปตามสถานการณ์เนาะ ต้านคีคือแทบไม่จำเป็นแล้วนะครับ สมัยนี้ อ่ะ อันนี้ก็ใส่เป็น คิริคอนนะครับ ติดบล็อกก็อันนี้อยู่ดีนะ โอเค ประมาณนี้ อัตราคีอยู่ที่ 152 นะครับ ถ้ากดม้าก็ 200% นะครับ ถ้าต้านคีเขาอยู่ประมาณ 100 อย่างเงี้ย ก็น่าจะติดคีแบบร้อยๆนะครับ อัตราบล็อกเหมือนเดิมนะครับ 140% นะ ทะลุ 75 นะครับ ก็เล่นให้ดูเลยนะครับ 3 สายนะ ก็ชอบสายไหนก็จัดเลยนะครับ ส่วนตัวผมเชียร์ทะลุนะครับ สำหรับผู้เล่น กลางๆลงมานะ แต่สำหรับผู้เล่นที่แบบ กลางสูงขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำเป็นโจมตีธาตุเนาะ แต่สำหรับสีฟ้าก็เหมือนเดิมนะฮะ แนะนำอัตราบล็อกนะครับ ถ้าคุณอัตราบล็อกเยอะแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นลดบล็อกนะครับ ก็คือเมื่อติดบล็อก ไอ้ติดเกาะขาวๆอ่ะ มันจะลด damage ลงอีกนะครับ จากปกติ 40% เนาะ ถ้าใส่เพิ่มเป็น 100% อย่างเงี้ย ก็จะลด damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ ตีธรรมดาดู บอทนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็ไอเทมเซตใหม่นะครับ เดี๋ยวผมทำ คลิป เพิ่มเติมเข้ามาให้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ตานบ stream หรือเปล่า เจอคนนะครับ ก็แพ้ไปหลายตานะครับ มันเลยเจอบอทนะครับ ไม่เห็นตานบไลฟ์นะ เจอ 700,000 เหมือนเดิมนะครับ ตัวเดิม ล็อกขาเหมือนเดิม เห็นไหม รูนคีคือแบบ เหมือนเดิมครับ พื้นที่เท้าแบบปัดซบมาก ยิงไม่เข้าเลย เกาะโคตรหนา ประมาณนี้ เห็นไหม แค่พื้นที่นะครับ โดน 2 เม็ดอย่างเงี้ย อีก 3 เม็ดเงี้ย สมมติเม็ดละ 50% อย่างเงี้ย จาก 250% เหลือแค่100เดียว <laughs> เท่ากับตีธรรมดาอ่ะ เท่ากับเราตีธรรมดา จบ <laughs> V6 ตบแบบสบายใจมากเลยนะครับ
I'll smash you into pieces.
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับอาวุธ Destroyer นะครับ 3 รุ่นเนาะ ก็ลองไปพินิจพิจารณาดูนะครับ ว่าตัวเองเล่นรูนแบบไหนได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ